มามาดูที่ขุด ทีมงานเพชรพูนทอง ครับผมสวัสดีครับอยู่กับดัมซิ่งเมืองบุรีรัมย์เหมือนเดิม ทีมงานแล้วช่วงนี้ โอ้ แบก แบกโหดๆเลย ไปที่ร็อก อย่างเก้า โอ้โห มา เป็นยังไง ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม อือ มา ดีที่ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ครับ มา มาระหว่างนี้ก็ ชม การทำงานของ แมคโครไปในตัวนะ โอ้เต็มเร็วนะเพราะว่า เป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าใส่บุ้งกีหนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะใหญ่หน่อยนิดนึง แต่ผมมองว่าสมส่วนดีนะ เต็มเร็วพอดี แต่ถ้าเกิดไปเจอดินตับม้าดินดานก็เชิงจะเอาเรื่องหน่อย นี่ก็เก่านอกมาได้ประมาณสี่ปี น่าจะเข้าห้าแล้วหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจ ลูกชายเจ้าของเขาก็ไม่แน่ใจลืม วันนี้ก็วิ่งกันอยู่ เจ็ดคัน อ่าอันนี้ก็ เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เดิมก็เป็นเกียร์ เอช โอ แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นอีตันน้อยนะ เมื่อกี้ผมก็ลองขับดูแล้ว ไม่เข้ามือเท่าไหร่นะหรือว่าเราไม่คุ้นเคยนะ อาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ นี่ก็ เอช โอ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเหมือนกันนะแทบแทบจะเป็นแฝดกันเลยอ่ะ สีต่างกันนิดเดียวอ่ะ เกือบเป็นแฝดกันได้เลยอ่ะ มา ดูที่ขุดดินกันต่อ มันจะช้าตรงที่แมคโครหันกับหลังนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันพอขุดพอได้ตำแหน่งยืนนะแมคโครขึ้นไปยืนข้างบน ก็จะได้เร็วขึ้นนะยืนหลังขี่หลังเสือ เร็วด้วยแมคโครประหยัดน้ำมันด้วย